Tournament กันนะฮะ ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าตอนนี้เราจะได้เจอกับศิลปินหนุ่มหล่อคนไหนนะเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปเจอพวกเขากันฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ใต้ไลฟ์นี้หน่อยนะฮะติดแฮชแท็กให้ด้วยที่ JD CENTRAL X 9 Up นั่นเองนะครับเอาล่ะตอนนี้ผมพร้อมมากแล้วทุกคนพร้อมหรือยัง ถ้าเกิดพร้อมแล้ว เจอกับ 9 Up เลย
รู้ไหมเวลาที่เธอมองมา ทุกครั้งเวลาที่เราใกล้กัน รู้ไหมเธอ มีคนเก็บไปฝัน
รู้ไหมทุกคำที่เธอเคยบอก ทุกครั้งก็จำมันได้ตลอด รู้ไหมก็คิดถึงเธอกว่าใครทั้งนั้น เธอและทำให้โลกนี้มันเปลี่ยนไปทั้งใบ
เธอและทำให้ใจฉันรักเธอ ไปทั้งใจ อาจเป็นคนที่ฟ้า ส่งของขวัญให้ฉันมา
นี่ใช่ไหมที่ฉันตามหา
น่าจะใช่
อยากให้เธอได้รู้จัง ว่ามันดีสักเท่าไหร ที่เธอรักฉันมากแค่ไหน สักวันจะรักให้มากกว่านั้น
นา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  นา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  นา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  นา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  นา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 
เธอคือหนังสือที่ฉันไม่เคยอ่าน แต่เธอรู้ไหมทุกหน้าที่ได้อ่าน กลับทำให้ฉันไม่เคยหยุดอ่านมันได้เลย
ไม่ใช่เรื่องราวที่ตรงใจฉัน อาจเป็นเรื่องราวที่ไม่คาดฝัน แต่เป็นเรื่องราวที่ดีที่สุดที่ได้เจอ
เธอและทำให้โลกนี้มันเปลี่ยนไปทั้งใบ
เธอและทำให้ใจฉันรักเธอ ไปทั้งใจ
อาจเป็นคนที่ฟ้า ส่งของขวัญให้ฉันมา นี่ใช่ไหมที่ฉันตามหา น่าจะใช่ อยากให้เธอได้รู้จัง ว่ามันดีสักเท่า ไร ที่เธอรักฉันมากแค่ไหน สักวันจะรักให้มากกว่านั้น นานานา นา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 Maybe it's you.
โอ้โห แม่เราได้เห็นน้องๆทั้งสองคนนะร้องเพลงเพราะมากทีเดียวนะแต่ว่าตอนนี้ผมเชื่อว่าแฟนๆน่าจะอยากพูดคุยแล้วก็ให้ทั้งสองคนเนี่ยมอบความสนุกกันให้มากยิ่งขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นไม่รอช้าดีกว่าขอต้อนรับเก้าอัพครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีพี่พัฒน์ด้วยนะครับ
อ้าวก่อนอื่นเลยทักทายแฟนๆหน่อย
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีนะครับเก้านพเก้านะครับ ก็สวัสดีแฟนๆ JD CENTRAL ด้วยนะครับ
ครับผมก็สวัสดีครับผมอัพภูมิพัฒน์ครับผมยังไงก็ขอสวัสดีแฟนๆทุกคนนะครับที่รับชม JD CENTRAL อยู่นะครับ
อ๋อไม่เห็นเหมือนเมื่อกี้เราคุยกันเลยอะ
รับรองวันนี้สนุกแน่นอน
ไหนเก้าคุณจะต้องทักทายแฟนๆยังไง ที่เตรียมมา 3 วันแล้วมา
ทักทายยังไงฮะ
สวัสดี
สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะ
เอาให้อัพเล่นให้ดู
เอามา
อัพมา3 2 1มา
สวัสดีแขกผู้มีแขก
เฮ้ย
เฮ้
สวัสดีแขกผู้มีเกียรติเฮ้ยเฮ้ยถูกแล้ว
เฮ้ เฮ้ถูกแล้ว มีคุณร้องเพลงกันไปละเรียกว่ามาความสามารถจริงๆ
ครับผม ครับ
แต่ว่าวันนี้เรามีคำอะไร
เขินเลย เขินเลย
แต่ว่าวันนี้เรามาอยู่กับ JD CENTRAL เพราะฉะนั้นเราต้องพูดถึงการช้อปปิ้งออนไลน์กัน
ครับผม
ถามหน่อยดีกว่าทั้งสองคนเลยเราช็อปออนไลน์บ่อยไหม
โอ้โห
ครับผมบ่อยมากผมบ่อยมากผมยอมรับเลยนะเพราะว่าผมเป็นคนที่เวลาต้องออกไปซื้อของไปซื้ออะไรเนี่ยผมต้องออกไปเลือกเองไปเลือกด้วยตัวเองไปหาด้วยตัวเองแต่พอช่วงหลังๆเนี่ยงานการมันเยอะขึ้นเวลามันก็น้อยลงนะครับผมก็เลยต้องเลือก JD CENTRAL เนี่ยซึ่ง JD CENTRAL เนี่ยก็ตอบโจทย์ผมมากเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ารองเท้าอาหารคนอาหารสัตว์แจ็คเก็ตแหวนเพชรอะไรมีครบหมดแล้ว
เดี๋ยว แหวนเพชรนี่คุณจะซื้อแหวนเพชรด้วยเหรอ
ใช่ฮะ ไม่มันมีจริงๆผมเปิดดูแล้วมันมีจริงๆ
อ๋
เฮ้ยไปลอง
ฮะ
อ
search ดูได้
ผมจะบอกว่ามันมีครบมากจริงๆ
อ๋อ อ่าโอเค
เมื่อกี้มีเสียงมานะฮะกรี๊ดกราดนะเหมือนว่าอยากจะได้แหวนเพชรไหนลองขอฟังเสียงหน่อย
ว่า อ๋อ โอ้โห
คือจะบอกแบบนี้ว่าเราสามารถซื้อแบบครบจบในแอปพลิเคชันเดียวที่
ใช่
ใช่ฮะ
JD CENTRAL แล้วก็การันตีของแท้ 100% ด้วยนะฮะ
ครับผมใช่ครับใช่คืออย่างผมอย่างเงี้ยเนี่ยคือผมเนี่ยบอกเลยว่า
ยังไง
ที่สุด
ยังไง
ของการช้อปปิ้งออนไลน์
เราชอบเห็นคุณไปเรียนต่อมาด้วย
ผมชอบมาก ใช่ครับคือผมอ่ะเป็นคนชอบช้อปปิ้งออนไลน์มากเพราะมันง่ายมันสะดวกตลอดเวลาแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยบางทีอะผมสั่งของอย่างเงี้ยหรือว่าแบบสั่งกับทางแบบร้านค้าออนไลน์หรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
บางทีของที่มาไม่ตรงปก หลายอย่างเลย
เสื้อผ้าอย่างเงี้ยเหรอ
อุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยเสื้อผ้าเนี่ยใช่อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยก็มี
เราจะเล่าเรื่องผีหรือเปล่าทำไมเราดึงดาวขนาดนี้
เฮ้ยพี่โหไม่คือมัน dark มากเพราะว่าจังหวะที่เราเปิดกล่องอ่ะ
เออ เออ
เราเปิดออกมาปุ๊บแล้วเราแบบเฮ้ย
เป็นของก๊อปอะไรพวกนี้
เออมีหมดเลยแล้วผมก็แบบ พอจะ
ไปขอคืนเงิน
จะขอคืนเงินจะแบบทักไปถามหรืออะไรเงี้ยบางทีก็ หายไปแล้ว
เขาก็ปล่อยเบลอใช่ใช่
ใช่ แต่วันนี้ที่ผมได้เจอ JD Central เนี่ยผมบอกเลยว่าของแท้
ครับ
100% สบายใจหายห่วงแน่ๆครับผมต้องบอก
ใช่ใช่ คุณเห็นรองเท้านี่ไหมที่ผมบอกว่าอยากได้
เอ้ยนี่
เออยังไง
นี่ขอโทษนะครับขอโทษยกค่ะ
ยังไง
นี่ผมก็สั่งจาก JD CENTRAL มาใช่
เฮ้ยไม่น่าใหม่ใหม่กริปเลย
ใช่เพราะว่ามันหายากมากๆแต่ผมไปเจอในแอป
สีนี้ใช่
JD CENTRAL มาครับคู่นี้ใช่ผมเนี่ยเป็นขาช็อป
อ๋อ
JD CENTRAL อยู่แล้วฮะใช่
แต่ว่าวันนี้เรามาเจอเรื่องดีๆกันดีกว่าคุณรู้ไหมคุณต้องมาทำอะไรกันบ้างวันนี้
ยังไม่รู้เลยฮะคุณรู้หรือเปล่า
เฮ้ยผมได้ยินมาว่าเหมือนเราจะต้องมีภารกิจอะไรให้ทำป่ะ
ใช่คุณจะต้องมี mission
หรอฮะ
เราจะได้หนึ่งจัด ที่สวย
อ่ะรวย
ใช่
รวย เก่ง
ครับผม
สาว
อ่ะ
สาว
เต้นเก่ง
เต้นเก่งด้วย
อ๋อ
เป็นดาว TikTok
โอ
เป็นดาว TikTok ด้
ด้วย
้
วยเหรอฮะ
ใช่ พูดมาขนาดนี้แล้วคุณลองหันไปทางนู้น แล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่อ้นศรีพั
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่
นธ์
นี่
อ้นสวัสดีคร
พี่อ้นสวัสดีครับ
ับ
เมื่อกี้
แป๊บนึงเก้าอี้ไม่ต้องเอาเข้ามาพี่อ้นยืนฮะ
เอาทำไมอ่ะเมื่อกี้นี่มากับน้องจอย
อ๋อ
น้องจอยนะ
พี่โอนนั่งข้างๆผมก็ได้
แล้วเมื่อกี้งงมากว่าเมื่อกี้น้องพัดพูดถึงพี่หรือเปล่า
นี่
ใช่ใช่
สวยแล้วก็รวยก็ไม่ใช่เพราะว่าไม่มีรายได้นี่ก็เพิ่งเป็นรายได้แรกนะ สำหรับปีนี้ทำไมหัวเรา
อุ้ยครับ
ทำไมนั่งหน้าตาดีกันหมดเลยอ่ะเอาเป็นว่าอย่างนี้วันนี้พี่เป็นจัดก็แล้วกัน
ใช่แล้ว
ครับผม
เป็นคุณแม่ของทุกคน
ครับขอบคุณมากฮะ
โอเค
ดีไหม
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับผม
สวัสดีครับผม
แต่ว่าก่อนที่จะมาเป็นจัดได้เนี่ยนะพี่ก็ผ่านประสบการณ์โชคโชนเหมือนกันนะ
เฮ้ย
คือชอบช้อปปิ้งออนไลน์เหมือนน้องนั่นแหละ
เมื่อกี้น้องเขาโดนโกงมาพี่อ้นเคยไหม
คือเราก็จะเรียกว่าโกงก็ไม่ใช่นะแต่ว่าเรียกว่าไม่ตั้งใจขายดีกว่า
เอางี้เดี๋ยวก่อนเล่าให้พี่อ้นทักทายก่อนลืม
อ๋อ
ทักทายโอ้
ใช่ใช่
กล้องนี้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 
ใช่ หนูทักทายพร้อมกัน1 2 3
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีค
สวัสดีคร
ค่
รับ
ับ
ะจอยค่ะ
อ้นศรีพันธ์ค่ะ
เก้านพเก้าครับ
อาภูมิพัฒน์นะครับ
โอ้ยพอเถอะ
นี่แต่เดี๋ยวก่อนแชร์ประสบการณ์อ่ะ
ยังไงยังไง ยังไง
สองคนนี้จูบกันได้ไหมอ่ะว้า
เขาจูบกันในซีรีส์ไปแล้ว
ก็อยากให้จูบตรงนี้อ่ะ
เอาเป็นน้องจอยแทนได้ไหมน้องจอยแทน
น้องจอยน้องจอย
เอางี้ วันนี้เรามีบทลงโทษ
อ่ะ
ยังไงอ่ะ
ครับผม
ใครแพ้จูบพี่อ้น
อุ้ย เฮ้ยหัวเราแห้งอีกแล้ว
แซวเล่นแซวเล่น
อ่ะก็เดี๋ยวใครแพ้ก็เดี๋ยวให้น้องจอยจูบกันอีกทีก็แล้วกัน
อ๋อ โอเค
ครับ
คือเราจูบกันจงเต็มที่แล้วเนาะในซีรีส์อะเนาะ
เอากลับมาให้พี่อ้นแชร์ประสบการณ์หน่อยดีกว่า
ก็คือพี่
ครับโห
โอ้โห
ยังสิ พี่นะ
เฮ้ยเราได้นะเราได้
เออผมไปด้วยเลยนะเนี่ยเมื่อกี้
คือเราก็กะว่าช้อปปิ้งออนไลน์เนี่ยมันง่ายใช่ไหมสะดวก
ครับผม
ใช่ครับ
ก็กดกดกดสั่งไป เคยสั่ง power bank
อ่า
เออ
power bank ก็คิดว่า
เมื่อกี้
เออ
ฮะอะไร
เปล่า
พี่เคยสั่งหลายอย่าง
เขา reaction ไงเขา reaction อ๋อ
ใช่พี่สั่งหลายอย่าง ก็กะว่าเออแอมมิลลิแอมเยอะๆ
อ่า
ก็สั่งเยอะๆเลย มาถึงเนี่ยมิลลิแอมนอกจากมิลลิแอมไม่ตรงแล้วนะ ตอนนั้นพี่จะสั่ง12,000หรือ15,000นี่แหละจำไม่ได้
ครับผม
ก็มาแบบเป็นหลักร้อยมิลลิแอมหลักร้อย
เดี๋ยว
ไอ้ตรงไอ้มิลลิแอมน้อยนะมาเท่าไหร่
อ๋อ
แต่ไอ้ช่วงชาร์จอะกลับไม่ได้ไปไม่ถึงเลย มีการละลายเกิดขึ้นของสายไฟจ้ะ
ทำไม
ละลายเลยเหรอ
โอ้โห
แป๊บแป๊บพี่ไม่ตายนะเดี๋ยวพี่ยังอยู่ตรงนี้ดีเท่าไหร่แล้วอะโชคดีที่มันที่บ้านมันบุ๊บก็คือลัดวงจรไปเลยเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนกับ
อ๋อไฟตัดไฟ
ไฟฟ้าลัดวงจร
ไฟตัด
ตัด
เออแล้วก็ตัด
มันเป็น
เป็นไฟฟ้า
เลย
มันเรียกว่าอะไรนะ
แล้วก็ safety cut เราก็จะตัด
มันเรียกว่า
อ่าไฟ
ใช่
safety cut
คัท
ใช่ แล้วพี่ก็มีความรู้สึกว่าถ้าพี่ยังจะไปต่อรองกับเขาว่าพี่จะขอเปลี่ยนสินค้าเลยพี่ว่าทั้งร้านเขาคงปลอม
ใช่
ก็เลยไม่พูดคุยดีกว่าทีนี้ก็ hurt เจ็บปวด
อันนี้คือหนักที่สุดแล้วไหมหรือว่ามีหนักกว่านี้อีกไหม
อุ้ยก็หนักอีกนิดนึงก็ใช้ชีวิตเสียชีวิตแล้วนะ
<laughs>
<laughs> แลกด้วยชีวิตนะพัด
เออจริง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 
ใช่ไหมล่ะมันอันตราย
เออ
แล้วพอพี่อ้นเจอแบบนี้บ่อยๆฮะพี่อ้นทำไงฮะ
ยังไง
พี่ก็ต้องคือตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ย พี่ก็ต้องคิดในใจแล้ว ว่าก็ต้องเลือกหาแอปพลิเคชันที่สามารถที่จะช่วยเราได้แล้วเราก็ต้องมั่นใจตั้งแต่แรกเริ่มเลยอะ
เหมือนเป็นการสกรีนให้ชั้นหนึ่งก่อน
อืม
จริงก็ไม่ได้ว่าสพแพลบนะ ก็คืออย่าง JD CENTRAL เนี่ย อย่างที่เขาบอกว่าของแท้ทุกชิ้นเอาพอพูดว่าของแท้ทุกชิ้น
ถูกต้อง
เราก็สบายใจแล้วถูกป่ะ
สบายใจ
ใช่
เพราะฉะนั้นทุกชิ้นที่เราเลือกซื้อเนี่ยพอมาถึงบ้านเราเราก็สบายตัวแล้วไง
แล้วฮะแค่นี้แหละ ครับผม
ใช่ไหมละจอยเธอก็น่ารักไง
ก็ง่ายขึ้นเยอะ
ใช่ฮะน้องจอยน่า
ในการค้าขาย
อืม
รักมาก
มันต้องอย่าง
จอย
ครับผม
นี้เข้าใจไหมจอย
ครับผม
นั่นแหละ
เอาแต่ว่าวันนี้เราจะมาพิสูจน์ ว่าพี่อ้นเนี่ยเซียนเรื่องของแท้หรือของปลอมมาก
เฮ้ย นี่ภารกิจไม่ใช่ภารกิจพวกเราแต่เป็น
อันนี้ถือว่าเป็น mission ของเรา
ใช่
ภารกิจของจัด
ใช่ไหมฮะ
เราต้องมีการ proof judge ก่อน
อ๋
พิสูจน์พี่เหรอ
ครับผมใช่
อ
ก็น่าจะพิสูจน์มาก่อนหน้านี้แล้วนะไม่น่าจะไม่งั้นก็ไม่น่าจะได้นั่งตรงนี้ป่ะ
เดี๋ยวผมจะมีของมาให้ 2-3 อย่างว่าให้พี่อ้นเนี่ยมาลอง proof ดูว่า
จ้ะ
ของที่ให้มาเนี่ยมันแท้หรือไม่แท้
จ้ะ
พร้อมไหม
พร้อมเลย
เดี๋ยวให้น้องๆทั้งสองคนช่วยพี่อ้นด้วย
อ่
ได้ครับผม
นะฮะมาของชิ้นแรกมาเลยอย่าง
า
หรอ
แรกเป็นข้าวมันไก่
โอ้ย
ให้มันทายว่า A หรือว่า B เนี่ย
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยผมว่าเนี้ยดูง่ายมากพี่อ้น
ดูง่ายมากจากประสบการณ์ที่ผมทานข้าวมันไก่มาตั้ง30 กว่าปีเนี่ย
คือมองปุ๊บรู้ปั๊บ
มองปุ๊บรู้ปั๊บเลยมองไกลๆเนี่ยรู้เลย
แป๊บหนึ่งลองเอาใหม่ดิ3 2 1มองปุ๊บรู้ปั๊บ
มองปุ๊บรู้ปั๊บ
โถ
อ่ะ
โถ
ไปต่อไม่ถูกกันอย่าส่งมาดิ
อะไรอ่ะ
พี่อ้นงงแล้ว
พี่โอนงงแล้วตอนนี้พวกเราเล่นอะไรกัน
ก้าวก็มีสายตาที่ไม่มั่นใจในตัวเองแล้ว
ผมว่าเห็นแค่นี้พี่อ้นตอบได้
คือไม่ต้องดูไก่กับข้าวแล้วเลือดเลยนะน้ำจิ้มดิ้นขนาดนั้นเราก็ต้องรู้แล้วสิว่าจริง
เพราะฉะนั้นคำตอบคืออันไหนคือของปลอมฮะ
ก็คือ A แน่นอนสิว้าย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่
แล้ว B ซึ่งน้ำจิ้มฟรีซอ่ะพี่ก็ต้องตอบน้ำจิ้มฟรีซสิ
มัน
ไม่ใช่
ใช่นี่ไง B ไงปลอม
ใช่ใช่ใช่ถูกแล้ว ของ B คือปลอมนะฮะเพราะฉะนั้นถูกต้องไหม
ถูกไหม
ถูกไหมถูกต้
เย้
เย้
อง เอามา
เก่งมากครับพี่
อันต่อมา ต้องใช้จมูกดม
เฮ้ย
อ๋อ
ให้มา test ว่าอันนี้แท้หรือไม่แท้เดี๋ยวมาลอง test กันดูเราจะมีน้ำหอมมาให้ A และ
จ้ะ
B อันนึงของแท้อันนึงของเทียม
โห
มาดูกันนะฮะ
อัพกับก้าวต้องช่วยพี่แล้วล่ะ
ยากเหมือนกันนะ
ยากเหมือนกันนะครับเพราะว่าบางทีผมก็ยังเคยพลาดเหมือนกัน
เออ
อันนี้คือ A นะครับ
กลิ่นนี้คุ้น
อืม
หอมอืม
เฮ้ย
อืม
ไม่ใช่
เฮ้ย
ไหนบอกคุณ
เดี๋ยวตื่นก่อน
คุณนี่กลิ่นอะไรอะครับ
เธอฉันเสียชีวิต
ครับขออนุญาต
ชุน
เดี๋ยว
เธอจะล้มตึง
ชอบน้องเขาสนุกคนเดียวได้
อุ้ยพี่ขำแปลว่าใช้ได้แต่ว่ายังไงพูดสิพี่ว่าอันนี้จริง
ขอบีหน่อยฮะ
ไม่รู้จะรีบไปไหน
ลอง test
ครับ
เอ้ยนี่มัน
เฮ้ยอันนี้ไม่ได้ฉีดมา ทุเรศ กลิ่นกระดาษ
ฉีด
ผมพออยู่
แต่กลิ่นกระดาษนี่แรงจริงๆนะใช่มัน
กลิ่นกระดาษแรง
ก็อาจจะแปลว่า B เนี่ยมันเป็นของเทียม
ใช่
แล้วมันติดทนไม่นาน
แล้วก็
อืม
กลิ่นคือไม่แสดงออกถึง character ของความเป็นกลิ่นของของแท้
อ๋อ
ปกติเราฉีดน้ำหอมมันกลิ่นไหน
ได้
ผมฉีดแล้วแต่
ตลกตลแหลไปเรื่อย
วันนะครับแล้วแต่สไตล์ว่าวันนี้เราแต่งตัวยังไง
แล้วแต่วันครับ
ๆอ่ะน้องเขาคุยกันฉันก็คุยกัน
วันนี้เราอะไรยังไง
กลับมานี่ก่อน
อะไรคุยอะไรกันอ่ะ
พี่อ้น
เปล่าฮะ
แป๊บนึง
ฮะ
เราอยู่กันสี่คน
จ้ะ
ทีมงานไม่ต้องไปคุยกับเขา
แยกคุย ไปคุยกับตากล้อง
กลับมานี่
พี่พัดถามว่า
ผมอะ
หนู
ปกติพวกเราฉีดน้ำหอมกันแบบไหนฮะ
กลิ่นหอมกลิ่นอะไรอะไรอย่าง
จ้ะแล้ว
กลิ่นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
นี้ครับ
ลูกตอบว่าอะไรอ่ะ
ก็
ก็แล้วแต่
อืมแล้วแต่
สไตล์การแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยฮะ
occasion นะว่าเออวันนี้เราใส่
อืม
เสื้อผ้ายังไง
แต่งตัว formal นิดนึงใส่เชิ้ตหรือใส่อะไรอย่างงี้ก็อาจจะเป็นกลิ่นกลิ่นหนึ่งอะไรอย่างงี้วันนี้สบายๆก็อาจจะเป็นอีกกลิ่นหนึ่ง
ไปวัดกลิ่นไหน
แล้วเวลาหนู
ไปวัดตอนที่ผมไปวัดกับคุณอ่ะ
กลิ่นธูปแหละ
ใช่ชัวร์เป๊ะ
ครับผม
แล้วตอนเล่นซีรีส์ฉีดน้ำหอมไปไหม
ไม่
ไม่ได้ฉีดเลยครับแค่ตื่นไปทันเข้ากองก็ยากแล้ว
อ๋อ ก็ดีเท่าไหร่แล้ว
มัน
ก็บุญเท่าไหร่แล้ว
กลัว กลัวเขาขมคอ
เออ
แล้วก็ตรงนี้มันขมคอนะ
เนาะ
ใช่ฮะ
เฮ้ยแต่ของสามีพี่หอมมากนะไททอยอ่ะ
อ๋อเหรอ
โอ้โหเป็นแบบฟีโรโมนเขาเรียกฟีโรโมนปะ
อ๋อ
ตรงนั้นน่ะเป็นกลิ่นแก่ไงกลิ่นแก่ดีมาก
อ๋อใช่
มันเป็นยังไงวะ
เป็นคือ เป็นกลิ่นคนที่ว่าอายุเยอะแต่ว่ากำลังดีเลยอ่ะ
อ๋อ
กำลังกรุบๆนะฮะ
กรุบๆน่ารัก
กรุบ
เรา
ใช่จ้ะ
เอากลับมา
เรากลับมาเข้าเรื่องกันดีกว่า
โอ้
นี่ดีกว่า
อะไรอย่ารีบเหรอโอ้หมุนเวียนเลย
ทายกันดีกว่า
บีบอยบีบอย
B boy คือของเทียม
เทียม
อ่ะเฉลยคือ
สะกิดอีกแล้ว
B boy
นี่สะกิดจนก้าวจะกลับบ้านละ
ผมว่าน่าใช่
B boy เป็นคำตอบที่ถูกต้อ
เย้
ง
ชีวิตจริงของเรานี่มันดูยากมากเพราะฉะนั้นถ้าจะให้แบบเต็มที่ไปเลยนะไม่ต้องมีกังวลห่วงอะไรเลยก็ช้อปปิ้งที่ JD CENTRAL ดีกว่า
อ่า
ครับผมใช่ฮะ
100% ของแท้ 100% ทุกชิ้น
สบายมากเลยฮะและนี่ก็เป็นการ proof judge ของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
นะเจเนาะ
ครับผม
แต่
จัส
ในช่วงถัดไปจะเป็น mission ของอัพแล้วก็ก้าวด้วย
ใช่
ก็ mission เนี่ยไม่ธรรมดา
อ๋อ
ครับผม
เพราะ ผมก็ยังไม่รู้นะครับ ต้องถามพี่อ้นนะฮะในช่วงหน้าว่าเป็นอะไรตอนนี้เราพักกันแป๊บหนึ่ง
เอาเหรอบอกช่วงหน้าเหรอ
ครับผม
จะบอกช่วงหน้า พี่อยากบอกช่วงนี้ก็ได้
ได้บอกช่วงนี้ก็คือว่าจอยกันทุก week peak กันทั้งเดือนเลย
อันนั้นเป็นสโลแกนของแคมเปญ
ฮะ อะไรอ่ะอะไร
อันนั้นเป็นสโลแกนของแคมเปญ
พี่จะเข้าอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้ย โอ้ยผม
พี่มาทำงานพี่มาทำงานเนาะ
เอา
พี่เข้าไวมากเลยอ่ะ
เนี่ย
เอาเราต้องพูดพร้อมกันเราพูดพร้อมกันน้องพัด
เอางี้ เอามาพร้อมกันนะพร้อมนะ
ก็คือพี่อ้นมาเห็นเหลือบเห็นอะไรปุ๊บพูดเลย
ทำไมไม่บอกป้าเลยอ่ะ พี่
มาพร้อม
อาหนู
3 4 จอยชัวร์ LiVE Tournament จอ
จอ
จอยกันทุก
ยทุก
ยกันทุก week
วีค
week
peak
พี
peak ทั้ง
กันทั้งเดื
กันทั้งเดือน
เดือน
อน